การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 ผู้รับการประเมิน นางยุบล บุญอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกดนตรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุและแต่งตั้งดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2536 และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย ตั้งอยู่แขวงบางจาก เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2500 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางยุบล บุญอินทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีท่านดร.วิทยาบริบูรณ์ทรัพย์ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 109 คน และมีจำนวนนักเรียน ณ วันที่ 25 มิถุนายน 2564 จำนวน 1,572 คน โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน คือ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารทั่วไป ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดของนางยุบล บุญอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย องค์ประกอบที่ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารงานวิชาการ ได้มอบหมายให้จัดการประชุมเพื่อเตรียมการวางแนวทางดำเนินงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของการจัดทำแผน ยกระดับคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินโครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ตโดยการสอนเสริมพิเศษ มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นรายบุคคลอย่างมีระบบ สนับสนุนครูเข้ารับการอบรมด้านวิชาการ จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเอง สู่ครูมืออาชีพ ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ การจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้โปรแกรมต่างๆ ที่หลากหลายบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ครูผู้สอนมีเครื่องมือการวัดและรูปแบบในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น ข้อสอบที่เป็นปรนัยและอัตนัย หรือการตรวจชิ้นงาน การสัมภาษณ์ ประเมินผล ตามการปฏิบัติจริง เน้นกระบวนการ Active Learning มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ของคุณครูในชั้นเรียนแบบกัลยาณมิตร โดยหัวหน้ากลุ่มสาระและฝ่ายบริหาร จัดประชุมครูเพื่อชี้แจงและให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย พร้อมทั้งปรึกษาหารือและหาแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยร่วมกัน มอบหมายให้ครูสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่คล่อง ตามโครงการการแก้ปัญหาและช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่คล่อง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการประชุมสรุปผลการอ่านเขียนของนักเรียน นำผลที่ได้มาพัฒนาและวางแผน เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียนต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้บริหารจัดการใช้งบประมาณของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการประชุมครูร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานตามโครงการและกิจกรรม ประชุมติดตามการปฏิบัติงานตามแผนงาน โครงการ มีการรายงานทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน รายรับ รายจ่ายของสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการประชุมคณะครู และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้กำกับติดตามการดำเนินการตามแผนงานโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมและสนับสนุนครูให้ได้รับการพัฒนา เช่น การอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคลากรในสหวิทยาเขต หรือศูนย์เครือข่ายโรงเรียน ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองจากเอกสาร หนังสือ วารสาร และอินเทอร์เน็ต มีการดำเนินการตามแผนงาน การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การลงเวลาปฏิบัติราชการ การปฏิบัติหน้าที่วันหยุดราชการ การปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การดำเนินการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร เช่น อบรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โดยใช้ Google Classroom ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้มอบหมายให้กลุ่มบริหารทั่วไปประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน พร้อมทั้งวางแผนในการดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจน เป็นระบบ มีแบบบันทึกในการขอใช้สถานที่ของสถานศึกษา และมีการดูแลการใช้งานสถานที่ได้ทั่วถึง ครอบคลุม มีประสิทธิภาพ การปฏิบัติงาน การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผน โครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น การประชุมกับหน่วยงานราชการ การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมภาคีสี่ฝ่าย การเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน ในงานวันสำคัญต่างๆ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา วางแผนการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี และดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงการต่างๆที่โรงเรียนเข้าร่วม เช่น โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมโครงการกับหน่วยงานอื่นๆ อาทิ เช่น โครงการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ เพื่อช่วยลดพุง และส่งเสริมการออกกำลังกาย โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ ร่วมกับสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร ดำเนินการพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคต โดยที่มาจากแผนการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2579 การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการ ความชอบ และมีความสุขในการเรียนรู้ และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีแรงจูงใจและค้นพบตัวเอง ปรับตัวให้เตรียมความพร้อมสู่อาชีพ ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีแนวทางในการพัฒนาตามโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาต่อไป มีการดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขต 2 นโยบายห้องเรียนคุณภาพ สพมกท2 เมืองหลวงการศึกษายกกำลังสอง โดยมีองค์ประกอบ 4 ด้าน องค์ประกอบด้านที่ 1 คือด้านผู้เรียน ได้มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้มีการพัฒนาที่สูงขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านครูและบุคลากร ได้มีการสนับสนุนให้คุณครูจัดการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะการคิด และมีสมรรถนะตามหลักสูตร มีความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ได้จัดสร้างสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยการจัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC องค์ประกอบด้านที่ 3 คือ องค์ประกอบด้านการบริหารจัดการ ได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ใช้การบริหารเชิงระบบ โดยใช้หลักการบริหาร PKPLS Model มีการกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กร และองค์ประกอบที่ 4 คือองค์ประกอบด้านสถานศึกษา ได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 มีมาตรการป้องกันการล่วงละเมิดทางด้านร่างกายจิตใจ มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ จัดบรรยากาศสถานที่ให้ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการประสานความร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายของโรงเรียน มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารการศึกษา ในการบริหารสถานศึกษา โดยสร้างโมเดลในการบริหารสถานศึกษาคือ PKPLS โมเดล มาจากพระโขนงพิทยาลัยสคูล ซึ่งประกอบด้วย P คือ Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วม K คือ Knowledge การสร้างองค์ความรู้ P คือ Policy นโยบายทางการศึกษา L คือ Leadership ภาวะผู้นำทางวิชาการ S คือ Sufficiency Economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้วงจรการควบคุมคุณภาพ PDCA Cycle หรือวงจรเดมมิง เป็นแนวคิดการพัฒนาการทำงานเพื่อควบคุมคุณภาพงานให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการขับเคลื่อนด้วยการวางแผน การมีส่วนร่วม การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ การใช้กลยุทธ์ในการบริหาร และการกำกับติดตามการใช้งบประมาณ ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนา และเกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียนและภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2564 มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่ระบุไว้ในแผน มีการนิเทศกำกับติดตาม ตรวจสอบและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2564 มีการรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมเพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไป นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าร่วมงานพระราชพิธีต่างๆ และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งการเข้ารับการอบรมต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูและบุคลากร มีการเผยแพร่ผลงาน รางวัล โครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน จดหมายข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ต่างๆของโรงเรียน ผลการบริหารจัดการสถานศึกษาของข้าพเจ้า ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมอย่างครบถ้วนตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนด เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้ง 8 กลุ่มสาระ การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 นักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยทั้งของรัฐบาลและเอกชน คิดเป็นร้อยละ 90 และประกอบอาชีพ คิดเป็นร้อยละ 10 ขอจบการนำเสนอรายงานการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ของนางยุบล บุญอินทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานคร เขต 2 ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ